สำหรับวันนี้นะคะเป็นตัวหายากแล้วก็เป็นตัวที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังตามหากันอยู่นะคะยางทั้ง 4 เส้นนะคะเป็นปี 2023 นะคะเปลี่ยนให้ชุดใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลกลางมีฟังก์ชันลูกเล่นให้มากมายเลยนะสำหรับคันนี้นะคะจะเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เจอน้องจำก็ต้องเจอรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นตัวหายากแล้วก็เป็นตัวที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังตามหากันอยู่นะคะ วันนี้ค่ะบอยรถบ้านได้จัดมาให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Mazda3 ขนาดเครื่องยนต์ 1.6 ตัว Spirit ปี 2012 คันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์รูปลักษณ์รูปโฉมอาจจะแตกตาแตกใจสักนิดหนึ่งนะลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์รูปลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ด้วยนะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้เครื่องยนต์ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้คือค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ได้ทำการเปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะ ยางทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นปี 2023 นะคะ เปลี่ยนให้ชุดใหม่เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ สียังเป็นสีเดิมอยู่เลยนะคะ ก็จะมีตกแต่งนะคะ ในส่วนของเรื่องไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวนี้กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังเลยนะสำหรับด้านหลังตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ไฟนะคะลูกค้า ได้ทำการแบบว่า ดีไซน์ออกมาให้ลงตัวกับตัวรถแล้วนะคะสำหรับคันนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้กันถึง 2 จุดเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก่อนจะไปชมอยากจะให้ชมในส่วนของน็อตก่อนนะคะน็อตในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ทั้งสองด้านคือไม่มีรอยไขเลยนะคะ ว่ารับประกันแน่นอนว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ พื้นที่ในการใช้สอยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็สำหรับอุปกรณ์คันนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2012 ที่สภาพค่อนข้างที่จะตรงปกเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะคุมโทนนะคะ ด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 132,813 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์ในส่วนของเรื่องเลขบัตรเรือนไมล์นะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้าก็จะแจ้งนะคะ สถานะในตัวรถนะคะ ลูกค้าแล้วก็คอนโซลกลางมีฟังก์ชันลูกเล่นให้มากมายเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะค่ะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะก็ไม่มีการชำรุดนะคะ ถัดไปในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ แล้วก็มีที่วางแขนมาให้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้กันถึง 2 จุดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหาตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นรถเฉพาะกลุ่มแล้วนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนอกโดนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะดูเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์งบไม่ถึง 300,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปบอกราคาในส่วนของด้านหน้ารถกันดีกว่านะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับ Mazda 3 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะราคาคันนี้จะอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะผ่อนสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังลังเลหรือว่ากำลังมองหารถที่ผ่อนสบายๆหรือว่างบไม่ถึง 300,000 บาทนะคะคันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือว่าจะ walk in ดูรถของเราก่อนก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพจของเราก็มีมาให้กันถึง 5 เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ แล้วถ้าลูกค้าไม่อยากจะพลาดรถสวยๆนะคะ อัปเดตกันทุกวันเลยนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเรื่องรถต่างๆ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าเราบริการทุกระดับประทับใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ทำแล้วก็เจ้า Mazda3 เครื่องยนต์ 1.6 ตัว Spirit ปี 2012 ตัวนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ